ถึงครับหมัดของรณชัย มีช่วงปลายยกสี่นะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้าย อาวุธเห็นแล้วนะครับ เหลี่ยมเห็นแล้ว ลูกนี้ลูกถีบยันไม่ให้เข้า
ยกห้าเราไปโดนอะไรอ่ะ
โดนโดนศอกครับพลาดโดนศอกครับ
ฮะ พลาดโดนศอกศอกนั้นจังหวะนั้นรู้สึกไงบ้างเรามีอาการยังไงบ้าง
ดึงหลุดไปแล้วข้างหนึ่งแล้ว
เมาไหมเมาหรือเซอะไรไหม
ก็เซหน่อยครับ
มึนๆหน่อยนะแล้วเสียดายไหมฉีดเยอะเราไหมไฟเนี้ย โอ้สี่ยกเรารู้ไหมเราเราเป็นต่อเขาเยอะมากเลยอ่ะ
รู้ครับ
อ่ะ ยกห้าพลาด อ่าพูดอะไรกับแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ฝากขอโทษ แฟนมวยทุกคนครับ
ฮะ ก็ยังกลับมาสองไฟยังชนะไม่ได้เนาะไฟหน้าใหม่เนาะ ร่างกายเรากลับมาดีเรียงหลังจากหยุดไปนานอ่ะ
ก็เริ่มแล้วครับเริ่มหายใจได้แล้ว
เริ่มเริ่มเริ่มดีแล้วเนาะระบบหายใจ อ่ะ
มาลูกมาแจกกันจับ
โอ้โหนี่อาชีพเราเยอะไหมไฟเนี้ย
เยอะเยอะ
ก็เป็นแสนเลยนะก็เซ็งไปครับสำหรับเพชรยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับ กลับมาสองไฟ
ครับก็ ผมไม่รู้เหมือนกันครับแต่
ไม่รู้แล้วแต่
แต่พี่เลี้ยงบอกหน้าผ่านครับ
หน้าผ่านนะ
เราก็ได้ ได้เมาครับ
ได้เมาเลยเนาะ
ครับเมา
อ่าเราต่อยหมัดหรือศอกที่เขาเมาอ่ะ
ศอกครับทั้งศอกทั้งหมัดครับ
ทั้งศอกและหมัดก็ถือว่าเราได้ยกห้าเราได้เยอะที่ว่าเราได้เยอะไหม
ครับ ได้เยอะครับ
เออ
จะได้จะได้อัดฉีดครับเป็นแสนครับ
โอ้ฉีดเป็นแสนเลยเนาะ
ครับ
แล้วไฟนี้เราหยุดนานไปกี่เดือนเนี่ย
หยุดไปสี่เดือนครับ
สี่เดือนร่างกายคิดว่ากลับมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้ก็เก้าสิบครับแล้วซ้อมต่อนะครับ
ซ้อมต่อเลยเนาะนะมีโอกาสจะเจอเพชรอีกไหมครับ
ครับก็เจอครับร่างกายกลับมา
ร่างกายกลับมาแล้วนะฮะมีอะไรจะฝากบอกแฟนมวยหน่อยไหม
ดีขึ้นครับ ฝากแฟน แฟนมวยครับ
ครับ
วันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
อ่าไปหน้าเอาใหม่เนาะอ่า โอ้โหนี่ครับอาชีพเป็น
ค้างอยู่นะครับแล้วเตะลูกนี้ ถ้ารณชัยไม่เอาแขนบังนี่เข้าคอแน่นอนครับถีบครับเอาคืนหลังจากที่โดนไปก่อนครับดูจังหวะตีรุนแรงของเพชรนะครับ ลูกนี้ขาค้างนะครับอยู่ใกล้ๆเลยสับศอกซะเลยครับ นี่เป็นศอกสั้นของรณชัยที่ทำเอาไว้ก่อน อย่างวันตีนี่สวยนะครับตีเข้าชายโครง แล้วโหนขึ้นไปเอาคืนไม่ได้ครับช็อตนี้ศอกซ้ายของรณชัยดูนะครับ ตั้ง ต่อยเปรี้ยงคืนเข้าไปเลยครับเต็มปากเหมือนกัน ต่อยซ้ายเข้าคางครับหมัดซ้ายของเพชรสวรรค์สร้างมัญจาเจอรณชัยสวนด้วยศอกสั้นเหมือนกัน เนี่ยครับเต็มปากครับ เข้มข้นแล้วซ้ายของเพชร รณชัยเตะซ้ายโดนคืนด้วยแข้งและตามด้วยหมัด ถีบครับรณชัย เข้าไปจับครับ ดูจังหวะนี้ครับโดนหักลงไปครับ ก่อนหน้านั้นโดนไปก่อนแล้วนะครับสำหรับเพชร เตะซ้าย แล้วพับไว้ซ้ายไม่ถึงครับหมัดของรณชัย มีช่วงปลายยกสี่นะครับมีเตะซ้ายต่อยซ้าย อาวุธเห็นแล้วนะครับ เหลี่ยมเห็นแล้ว ลูกนี้ลูก